ลงวิดีโอ เฮ็ดงานบ้าน หน้าบ้าน หลังบ้าน เมื่อยพี่น้อง ก็เลยแบบ ไม่มีอารมณ์ทำเด้ คลิปก็ได้ บ่ได้มีอารมณ์เฮ็ดคลิปเดะ คลิปเราต้องมีอารมณ์แล้วก็ มีเวลาให้กับมันเด้ คลิปน่ะ บ่มีอารมณ์ก็บ่เฮ็ดเดะ อืม เฮ็ดบ่ได้ เมื่อย เพราะว่าโมเมนต์นั้นมันก็สิคือ จ่มแหล้ว <chuckles> มันเมื่อยเนาะ วันนี้รู้สึกดี ปกติก็จะเป็นคนอารมณ์ดี ปกติแล้ว เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ อืม สวัสดีค่ะ เออ สาวสกลนครเด้อนี่เด้อ ผู้ใดยังบ่นอนเมืองไทยหรือว่าสวีเดน นอร์เวย์ก็ฟ้าวมา อืม ฟ้าวมาทักทายกันจ้า อัน มีแต่คนว่าเมียฝรั่งเป็นหยังคือจั่งขี้เหร่ คือบ่งาม คือขี้ร้ายแท้ว่าซั้นว่า เป็นเมียฝรั่งคือจั่งบ่งาม คือจั่งเตี้ยมอต้ออยู่ว่าซั้นว่า โอ๊ย เจ้าบ่รู้หยังพี่น้อง ฝรั่งเขามักของแปลก เขาบ่ได้มักคนแบบงามงามเชิดเชิดเด้อจ้า มันบ่เร้าใจ เออ มันบ่มีหยังไปเว้าให้เขาฟัง ถ้าเป็นคนเซ่อเซ่อซ่าซ่า เป็นคนที่ซื่อตรง เป็นคนที่แบบ เอ๊อ ๆ อา ๆ แหน่น่ะ เขาสิว่าเราแบบ ซื่อซื่อน่ะ บ่แผนการหยังกับชีวิตน่ะ แค่แบบนี้ก็พอแล้ว ผัวข้อยก็บอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว สวยคืออะไร แกยังว่าสวยเป็นยังไง สวยคืออะไร เลาว่า อืม สมัยซุมื้อนี้ถ้าอยากไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาก็ไปเปลี่ยนได้ตั่ว เอาความอยู่รอดเจ้าของให้อยู่ก่อน บ่ยาก อยากงามคือไผก็บ่ยาก แต่ว่าอยากอยู่แบบนี้ มันสิเป็นอะไรอยู่แบบนี้ พอใจอยู่แบบนี้เดะ อืม เอางามส่ำใด แบบใดมันงาม ผัวข้อยว่าแบบไหนที่มันสวย สวยเป็นยังไง เลาว่า ผมก็รักเมียผม เลาว่า อืม เฮ้ย ข้อยก็เข้าข้างผัวข้อยแหล้วเนาะ ซุมเจ้า อย่ามาดราม่าเถาะ เตี้ยก็เตี้ยว่าซั้นว่า บ่งามก็บ่งามว่าซั้นว่า โอ๊ย แต่ว่าผัวข้อยก็มักแพงข้อยเดะพี่น้อง แม่ย่าข้อยก็แพงข้อยเดะ ซุมเจ้า ว่างหลายบ่จั่งว่า เดี๋ยวนี้แหม ซุมเจ้าว่างหลายบ่ หาว่าแต่กันหลาย ว่างเกินแล้ววะ สงสัยว่างเกินแล้ววะ ดราม่าตั่ว ก็ ที่เขาแต่งงานกับสาวจันน่ะ ความดี ความดีเด้พี่น้อง อืม อีหลี ความดีของสาวจัน ความซื่อตรง ความขยันหมั่นเพียรที่เขาแต่งน่ะ ป๊าด อั่น ผู้หมู่กันคือรู้แท้ กดไลก์สาม มาสามคนกดไลค์สามคนมาสี่คนกดไลค์สี่คนทำหยังจ้าว่าซั่นว่าเฮ็ดอันนี้ อันซอส
Doing this is
พี่กัปตันช้างแจ็คสเปโร่สวัสดีค่ะพี่กัปตันช้าง
Oh, no, got
บอกก็บอกเถอะค่อยไปหาพี่กัปตันช้าง
No
ไปหาแล้วเออ
Oh man, he left the game.
ป๊าดคิวว่าแมนอันสาวอันพิมพ์ <laughs> ว่าเขียนไหน <laughs> เฮ้ยก็เฮ็ดให้มันเป็นบุคลิกเจ้าของเนาะสูอืมเขียนจั่งใดก็เป็นจั่งซี้คือเก่าเดะล่ะนางล่ะอืมบ่เคยอันต้องจดบ่งั้นลืมว่าสิไปหาพี่ช้างหลายเทื่อก็ได้สวัสดีจ้าสาวจันทร์คนสวยจ้าว่าซั่นว่าไอ้สังวานคือตื่นเช้าแท้ว่า
Doing like simple
อันคุณเจษฎาสวัสดีค่ะอัน
Choose your path.
อันใส่อันพิซซ่าซอสแนวจิ้มพิซซ่านะเออพิซซ่าซอสนี่แนวอันซอสมะเขือเทศแดงๆแล้วก็ปรุงนี่นะขอไปจิ้มกับพิซซ่าเด้
Lost
อืมใส่ล่ะผู้บ่าวฝรั่งข่อยว่าซั่นว่า
Done.
หาว่าหลายผัวสิเลิกกันย้อนเบิ่งผัวฝรั่งนี่แหละซาล่ะเออเสียล่ะเจ้าระวังเด้อเจ้านี่เจ้าสู้เด้อเจ้านี่เด้อ
Get rejected by furry sibling.
<laughs> อืม There's some salad coming.
All right,
Oh my goodness.
oh, oh, oh,
พี่เด้ผู้บ่าวอยากเห็นผู้บ่าวบ่
Oh, we got we lost some seconds there, but we're good, we're good, we're good.
เจอผู้บ่าว
We got D M, got a D M. Oh, not a furry, not a furry.
<laughs> ค่ะรักทายเขา
Oh, I get so catfished.
อืม ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่งน้องจันมาแล้วจ้าพี่ระดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอออันมีแต่ผู้ให้ให้ว่าซั่นว่าเมียฝรั่งนั่นว่าซั่นว่าซ้ำนี่ก็มังเป็นประเด็นเนาะสูขนาดอยู่ใน Facebook กันป๊าดเมียฝรั่งคือผู้ให้แท้ inbox ข่อยก็มาเป็นผู้ให้อืม
No.
Yeah <laughs> manager ว่า yeah yeah ผู้ให้อีหลีว่าซั่นดีตัว
Ever heard of Bible?
ไม่เนาะ <laughs> It's okay. อิตาเลียน ผักชีก่อน Italian potato <laughs> ขี้หลายจังสิล่ะเขามัก หาว่าหลาย หาว่าหลาย คุยเก่งจังคนสวยว่าซั่นว่าเจษฎาอีหลีตัว ว่าแต่เฮาผู้ร้ายเฮาก็บางทีก็เครียดเด้ บางทีก็เครียดเด้ว่าเฮาผู้ร้ายน่ะ แต่ว่าผัวเฮาว่างามเฮาก็เลยเชื่อใจผัว <laughs> เนาะก็นอนนำผัวเนาะสู ไปเชื่อปากชาวบ้านก็ตายห่าเด้ แม่นบ่ Bye bye manager Bye bye manager บ่มีงานเฮ็ด manager ขี้คร้าน ไม่เป็น ค่ะ ชีสก่อน ไปให้อันเบิ่งซุมเจ้าเบิ่งนี่ล่ะ ผู้บ่าวเฮ็ด ผู้บ่าวน้อยเฮ็ดงาน โอ้โอ้ เห็นบ่ผู้บ่าวน้อย มันบ่ฮู้ดอกข้อยถ่ายมัน ว่าน้องขี้ร้ายน้องก็ตายเองดอกสู อย่ามาดราม่า ขนาดขี้ร้ายยังดูยังอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ความสามารถเป็นเลิศตัว ผู้บ่าวน้อย
Hard work.
ฮะ
Hard work.
Yeah, I know hard work. He she like him when I post like that. He she he she like me.
Who?
I like that guy. I like that guy.
Yeah.
What?
She she like you, right?
Yeah, she's like you. She's trying to set me up with the That's funny.
Yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับประสันว่า
แซกสวยอ่าทุกวัน
<laughs> เช็คสวยทุกวัน เช็คสวยทุกวันประสันว่าพี่น้อง เช็คสวยทุกวันประสันว่า เบิ่งให้มันเฮ็ดงานเบิ่งมันเฮ็ดงาน เพิ่นจะออก YouTube นำตัว อันคนงามที่ใจแม่ล่ะพี่ระดา ผัวตัวเมียว่า เขาก็ได้ตัวเด้ล่ะเขาว่าเขาเจอของแปลก เขาว่าเขาเจอของแปลก อันผู้เบิ่ง YouTube เขานี่น่ะก็จักขี้ลายจังไดก็เด็กผัวฝรั่งจักขี้ลายแท้ว่าซั่น กัน สิตบเอาเมียเขาก็มีตัวบางคน อ้ายมีหลายสิ่งหลายแนวเนาะสัว จักสิให้งามส่ำใดเว้ย มีครบเขาเบิดทุกอย่างก็มีแล้วแหม หลักครบสามสิบสองอย่างก็มีเขาแล้วแหม อยู่ดีมีสุขอยู่เด้ล่ะหายใจได้สะดวกอยู่เด้ให้ไปงามปานใด อ่า เบิ่งก็บ่เบิ่งซื่อๆตามฮอด Facebook พู้นน่ะ ผู้ชายเด้ ผู้ชายหยังปากจัดป๊าดขี้ร้ายปานนี้ มีผัวฝรั่งนำเขาอยู่ติโตกันน้อยเตี้ยละเตี้ยว่าซั่นว่าพี่น้อง Number forty forty Italian with potato.
Gonna be ready like two more minutes. Okay. Is there like Is there like a big pizza? Is there like a big pizza?
เสิร์ฟเองก็ได้ดอกวะ เสิร์ฟเองก็ได้ดอก
It's the large one. It's a fourteen inch. Oh, okay. I was like, I wasn't sure if it was like
ได้ แต่งตัวแนวนี้ก็ได้ตัวคนมาแล้วใส่แว่นตาก่อนมันสีสันหลายอย่างใส่แว่นตาอ่านคอมเมนต์แว่นตาเด็กน้อยซื้อเหรียญหนึ่งเนี่ยฝรั่งฝรั่ง I like you <laughs> ผัวตัวเมียว่างามข่อยว่า <laughs> โอ้ยน่าสูเจษฎาคนเฮงไม่ต้องสนใจน้องจันค่ะแม่นเจ้าเออระดาจับมือกันแน่เฮาเอ้าไปใส่กันเบิดละคนอันน้ำอัดลมเต็มหนึ่งข่อยละบ่อยากกินน้ำอัดลมเดี๋ยวสิเป็นโรคเบาหวาน Chicken อ๋อ Greek salad Greek salad แป๊บเดียวก็เฮ็ด Greek salad ถ้าเบิ่งเด้อบ่ถึงนาทีนึงจ้ะเสิร์ฟก็บ่ทันดอกคนน่ะโอเคเรียบร้อยสิบวิเท่านั้นมาเบิ่งเซเว่นได้ละสิเอ็ด I know แขกยังบ่ทันนั่งเลยข่อยเฮ็ดเห็นบ่อืมเฮ้ย <laughs> แม่นพี่ลัดดาโอ้ยข้อยบ่สนใจเด้อแต่ว่าอ่านให้เป็นประเด็นซื่อๆดอกอ่านให้เป็นคอนเทนต์ซื่อๆดอกก็ดีคือกันคุณด่าคุณว่าเราสิจั่งสิมีคอนเทนต์ออกมาให้ท่านผู้ชมได้เนาะอืม
Missing a soca salad.
ไหนล่ะโซเกอร์สลัดอยู่ไสคือบ่มีหลังไหนที่ไหนล่ะน้องหยาไสล่ะไสคือบ่มีเว้ยไสบ่มี <laughs>
What?
This is the, the one I come ไสล่ะซิลเฟอร์คือบ่มีแหม
Oh, never mind.
ฮะ
Never mind. <laughs>
เอ่อ
It was soda, not salad.
Soda okay yeah I read I read Greek I read chicken salad I read Greek salad I read I read chicken salad โอ้ยขนาดฝรั่งอ่านกันยังผิดนะโสมันบอกว่าเป็นหยังมันว่าเอาลบจังใดล่ะ How I how I delete โอ้โอ้ Delete จังใดบัดนี้
No, I deleted it.
All of this.
No, I delete all of it.
Is up no.
What do you want to do?
We delete on. เออต้องลงใหม่ใส่โค้ดใหม่เออเอาเข้าไป นั่นละพี่น้อง ก็ดีคือกันมันจังได้เป็นประเด็นให้ข่อยออกมาเฮ็ดคอนเทนต์ งามที่ใจอีหลีคนเฮานั่น อืม แม่นบ่มันบ่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายกะเทยหรือหยังเนาะแม่นบ่เชื่อล่ะ ซัดมาเงกมันแล้วล่ะผู้ว่าขี้ร้าย คนที่ว่าคนนั้นจิตใจบ่ค่อยดี <laughs> หลายคัก บ่ได้ปิดปากกันแล้วเด้ ยืมเงินแหน่สิมาเฮ็ดคอนเทนต์ <laughs> มันเกี่ยวอ่ะ มันเกี่ยวกันหวะ มันเกี่ยวกันหวะ Yes sir.
Can I get a side of ranch?
Okay, how many?
Just one.
ให้
Thank you.
ให้ฟรีเลยผู้บ่าวรอ เอ้า
Ow.
ว้าย คน เต็มหน้าจอบังจอไปแล้ว ผู้บ่าวคนนี้บ่เอาบ่ บ่สิโยกย้ายไปไสก็ยากโอ๊ย คิ้วข่อยงามเด้อเสียล่ะ ธีรดา สร้างว่าให้กันเนาะสูขี้ร้ายงามก็ได้มันอยู่หม้องใด งามมันอยู่หม้องใดความสด มันแพงนี่ตัวมันจังดี ลมเสีย ลมเสียลมเสีย พัดเรื่องเรื่องบนเตียงบ่ได้ บ่ได้บกพร่องเด้อ บ่เด้อ เสร็จแล้วเฮ็ดงานก็เก่งเห็นบ่งานเก่งคือหยังบ่ได้ง้อเด้อผู้ใดว่าขี้ร้ายจมอะแต่ก็จมฉันจมอยู่นะไม่ใช่ว่าฉันจะไม่จมอยากให้ข่อยเฮ็ดคอนเทนต์จั่งใดบอกมาเด้อข่อยยังบ่มีอั่นยังบ่มียอดวิวอยู่เดะเฮ็ดงานเก่งกะด้อโต๊ะสี่สิบไปจั่งใดล่ะข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดจนเขาบ่ยังบ่นั่งเลยไปไปไปเราไปเถอะ <laughs> คิวสาวพิมพ์นาให้งามงามจันโอ้ยหนีเสียหล่าก่อน <laughs> ไปสิเฮ็ดงานล่ะ